เรามาดู ADV นะครับ 150 นะครับ เปิด ไอ้ที่เห็นแสงตรงนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ <laughs> มีตาแมวข้างล่างอยู่นะครับ แบบนี้แยงๆตาอย่างนี้ เรามาดูสปอตไลท์ครับ ตัวนี้เป็น 40 วัตต์นะครับ 40 วัตต์มาใหม่ล่าสุดเลยครับผม มาดูลำแสงกันนะครับ แสงสีขาวนะครับผม นี่ แสงสีขาวนี่จะคล้ายๆกับตัว 60 วัตต์เลยนะครับ cut off อยู่ตรงนี้นะครับ เส้น cut off คือเส้นนี้นะครับ cut off ชัดเจน เปิดเป็นขาวเหลือง นี่นะครับ ขาวเหลือง แล้วก็มีไฟ pass ครับ ADV ตัวนี้ทำไฟสวิตช์ pass เพิ่มแบบนี้ครับ เปิดขาวอยู่มาตบไฟเหลืองเล่นได้ครับ แบบนี้ครับ ไม่ได้เล่นนะครับ ตบแบบใช้งานจริง หรือจะเปิดเหลืองค้างก็ได้แบบนี้ครับ cut off คมมากนะครับ ตัวนี้ สีขาวล้วน ขาวเหลืองนะครับ แล้วก็เหลืองล้วน แบบนี้ครับ3 step หรือ3ลำแสงของเรานี่แหละครับ3ลำแสงในหลอดเดียว โอเค ตามนี้นะครับ